สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับใบอ้อ Phatilaphat ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มากับช่วงสถานการณ์โควิดระลอกสามของเราที่หนักที่สุดของพวกเราประชาชนคนไทย เรียกว่าสายพันธุ์โควิดที่เข้ามาในช่วงนี้เรียกว่าสายพันธุ์อังกฤษนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยจะมีการแพร่กระจายอยู่ในกัมพูชาอยู่แล้ว พอเข้ามาในเมืองไทยปุ๊บมีการถอดรหัสพันธุกรรมแล้ว ผลปรากฏว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกัน จึงมีการมองว่าการแพร่กระจายเนี่ยเกิดมาจากตรงโซนฝั่งนั้นมาเข้าสู่ประเทศไทย ในเมื่อโควิดระบาดแล้ว แล้วเราจะต้องซื้อประกันโควิดดีไหม วันนี้มีคำตอบนะคะ ซื้อประกันโควิดดีไหม ถ้าหลายคนมีประกันสุขภาพอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นค่ะ หรือถ้าบางคนมองว่าเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับตัวเอง เพราะอย่าลืมว่าวันนี้เรามีบัตรทองมีประกันสุขภาพแห่งชาติอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้ ทางภาครัฐก็ดูแลอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าใครต้องการในส่วนของประกันสุขภาพเพิ่มเติม อันนี้ก็สามารถซื้อได้ แต่จะไปซ้ำซ้อนในเรื่องของประกันสุขภาพที่ทุกท่านมี ในเรื่องของการคุ้มครองชีวิตจากการเสียชีวิตด้วยโรคโควิด ถ้าหลายคนมีประกันชีวิตอยู่แล้ว ประกันโควิดก็ไม่ได้จำเป็นค่ะ เพราะถ้าเราดูจากสถิติคนไทยเสียชีวิตจากโควิดน้อยมากๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากมีเพิ่ม อันนั้นก็ไม่ว่ากันสามารถซื้อได้ แต่โดยส่วนใหญ่ที่หลายๆคนซื้อประกันโควิด เพราะมองว่าวันนี้อยากมีเงินชดเชยเป็นเงินก้อน ถ้าหากว่าเกิดมีเชื้อโควิดเกิดขึ้นในร่างกายของเรา เขาจะได้รับผลกระทบจากสภาวะทางเศรษฐกิจอย่างแน่นอน ถ้าคนเป็นลูกจ้าง เป็นข้าราชการทำงานหรือมีพนักงานบริษัทต่างๆแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะไม่กระทบหรือไม่เดือดร้อน เพราะยังไงทางบริษัทก็ต้องจ่ายค่าจ้างเราอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ทำงานมีรายได้รายวัน สิ่งเหล่านี้ก็สำคัญในเรื่องของค่าชดเชยรายได้ จากการเจ็บป่วยด้วยโรคโควิด แล้ววันนี้เราจะซื้อประกันโรคโควิดยังไงดี ประกันโควิดเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบแรกก็คือ หนึ่ง เจอตรวจเจอเชื้อในร่างกาย บริษัทก็จะจ่ายเงินประกันเป็นค่าทำขวัญก้อนโตให้กับเราอยู่ที่วงเงินที่เราซื้อว่าวงเงินเท่าไหร่ ห้าหมื่น หนึ่งแสน สองแสน อันนี้คือเจอจ่ายแล้วจบ ในส่วนที่สอง ก็เป็นการว่าตรวจเจอจ่ายเงินก้อนตามวงเงินที่เขาให้ มีค่ารักษาพยาบาลให้ด้วยวงเงินเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ส่วนที่สาม ตรวจเจอจ่ายมีเรื่องของค่ารักษาพยาบาล มีค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาล เป็นรายวันขึ้นอยู่กับว่าให้วันละเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละที่ มีในเรื่องของค่าชดเชยกรณีโคม่าด้วย หรือกรณีการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ไปดูรายละเอียดที่สำคัญตอนนี้นะคะ มีประกันโควิดที่มีส่วนของการแพ้วัคซีนในการใช้การรักษาด้วยเช่นเดียวกัน ไปอ่านดูรายละเอียดก่อนที่จะซื้อประกันโควิด ถ้าวันนี้ถามถึงเงื่อนไขของประกันโควิด เราเป็นผู้ที่ซื้อประกันเราต้องดูรายละเอียดเงื่อนไขด้วยว่าแต่ละบริษัทแต่ละพื้นที่ที่เราอยู่เป็นยังไง อยู่ในช่วงของการกักตัวไหม เราต้องแถลงค่ะ ถ้าเรายังอยู่ในช่วงกักตัวเราต้องแถลง ประกันโควิดที่ทำรับอาชีพอะไรบ้าง ห้ามเรื่องของอาชีพอะไรบ้าง ประกันโควิดที่ทำต้องแถลงหรือไม่รับคนที่ป่วยเป็นโรคอะไร โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมองในเรื่องของโรคหัวใจ โรคไต โรคปอด โรคมะเร็ง หรือผู้ป่วยติดเตียง อันนี้ไปศึกษากรณีของแต่ละบริษัทไว้ให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะทำประกันโควิด ที่สำคัญประกันโควิดมีระยะเวลารอคอย สิบสี่ วัน ขึ้นอยู่ตามเงื่อนไข ที่หลายคนมองว่า เอ๊ะ ทำเลย คุ้มครองทันทีหรือเปล่า ดูเงื่อนไขกันให้ดีๆก่อนที่จะซื้อประกันโควิด วันนี้ให้เราลองสังเกตตัวเองว่า เรามีอาการเหล่านี้ไหม หนึ่ง ตาแดง สอง มีผื่นคันคล้ายๆตุ่มใสๆ อีสุกอีใสหรือเปล่า สาม มีน้ำมูกไหม ซึ่งโควิดรอบนี้นะคะ บอกเลยว่าจะไม่มีอาการมีไข้ ให้สังเกตดูว่าอาจจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ให้เราลองสังเกตตัวเองกันดูค่ะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสนะคะ แอลกอฮอล์ เจลล้างมือสำคัญ ล้างมือบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ และไม่ไปในที่ที่มีความสุ่มเสี่ยง ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันดีที่สุดค่ะ